หากคุณกำลังที่จะไลฟ์สดขายของออนไลน์ แต่จัดแสงยังไงก็ไม่สวย จัดแสงยังไงก็มืด ไม่รู้ว่าการจัดแสงมีไฟแบบไหนบ้าง ในการจัดแสงไฟคุณต้องรู้เทคนิคบางอย่าง เทคนิคที่ 1 ให้คุณเช็คไฟที่มีอยู่ว่ามีไฟอะไรบ้าง มีแสงไฟอะไรบ้าง หรือแสงด้านบนเพดาน แสงบนเพดานก็คือแสงบนห้องของเรานั่นเอง หากคุณใช้แค่แสงบนเพดาน จะทำให้เกิดเงาใต้ตา ไลฟ์ของคุณไม่สวยนั่นเอง ดังนั้นคุณควรใช้แสงหลักและแสงเสริม แสงหลักและแสงเสริมควรอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของคุณ หากคุณอยากให้ไลฟ์สดของคุณดูแบบมืออาชีพ แสงหลักและแสงเสริมควรเป็นไฟที่หรี่ได้ เพื่อไม่ให้ตัวแบบและสินค้าของคุณที่คุณจะขายสว่างมากจนเกินไป การที่มีไฟหรี่ได้จะทำให้คุณคุมแสงได้ง่าย และจะทำให้คุณดูเป็นธรรมชาติมากๆ ไฟต่อไปที่ควรใช้ก็คือ ไฟด้านหลังฉาก หากคุณอยากได้แสงไฟของคุณอยู่ในโทนสีต่างๆ เช่น แดงเหลืองชมพู ถ้าแสงไฟที่อยู่กับฉากด้านหลัง สามารถหรี่ไฟได้ก็จะดีมากๆ สีของไฟที่อยู่กับฉากด้านหลัง จะทำให้เกิดอารมณ์ในโทนของภาพได้ หากคุณจัดไฟสีแดง ก็จะทำให้โทนภาพของคุณออกเป็นสีแดง และยิ่งฉากหลังของคุณเปลี่ยนสีได้ ก็จะทำให้ได้หลากหลายอารมณ์ ดังนั้นหากคุณจัดแสงไฟได้ทั้งหมด จะทำให้ไลฟ์สดของคุณมีความสวยใสและมีความน่ารัก และนี่คือการจัดแสงไฟไลฟ์สดขายของออนไลน์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ